สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการเปิดช่อง YouTube ด้วยตนเองผ่านแอปบนมือถือนะครับ ก็อันดับแรกนะครับให้ทุกคนเปิดในส่วนของแอป YouTube ขึ้นมาก่อนได้เลย จากนั้นให้เราเข้าไปในส่วนของ โปรไฟล์นะครับ มุมขวาด้านบน จิ้มเข้าไป คลิกช่องของคุณ ก็จะเห็นในส่วนของ รูปภาพสามารถเปลี่ยนรูปภาพหรือถ่ายรูปภาพใหม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ การตั้งชื่อของช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ ลิงก์ของ YouTube ของเราก็คือ Handle นะครับ ทุกคนสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราไปแก้ไขในส่วนของ เอ่อรูปภาพหน้าปกก่อนนะครับ คลิกเข้าไปในส่วนของ เอ่อเป็นรูปกล้องนะครับ เป็นรูปกล้องถ่ายรูปให้เราคลิกเข้าไป เพื่อทำการใส่รูปภาพหน้าปก เราก็สามารถเลือกภาพที่เราจะใส่เป็นหน้าปกได้เลย เมื่อเราแก้ไขรูปภาพหน้าปกเสร็จเรียบร้อยทำการคลิกบันทึกเป็นรูปโปรไฟล์ด้านล่าง จากนั้นในส่วนของ ชื่อนะครับ ก็สามารถคลิกที่รูปดินสอแล้วก็สามารถแก้ไข ชื่อช่องได้เลยนะครับ ต้องการจะตั้งชื่อช่อง YouTube แบบไหนเราก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เราแก้ไขเสร็จสิ้นทำการคลิกบันทึกด้านบน มาดูในส่วนของใน Handle นะครับ ก็คือเอ่อการตั้งชื่อ ยู อาร์ แอล หรือว่าลิงก์ช่อง YouTube นะครับ สามารถคลิกเข้าไปในส่วนของรูปดินสอ แล้วก็ สามารถ เอ่อตั้งนะครับ ชื่อลิงก์ YouTube ของเราได้นะครับ ชื่อช่อง YouTube เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ สามารถ เอ่อแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยทำการคลิกบันทึกได้เลย โอเค เมื่อเราทำการแก้ไขทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทำการคลิกสร้างช่อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของ เอ่อช่อง YouTube ที่เราสร้างนะครับ ก็ทำการเอ่อสร้างช่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองคลิกเข้าไปในส่วนของ ช่องของคุณ ก็จะเห็นในส่วนของ ชื่อช่อง YouTube ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของจัดการวิดีโอนะครับ แล้วก็มีพวกหน้าแรก playlist ช่องเกี่ยวกับต่างๆนะครับ แล้วก็มันจะเห็นจะมีในส่วนของสร้างวิดีโอเห็นไหมทุกคนสามารถอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ ลงในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับ วิธีการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงในช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็สามารถคลิกในส่วนของสร้างตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะคลิกเครื่องหมายบวกก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็ถ้าเราจะอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ ก็ทำการคลิกอัปโหลดวิดีโอ หรือว่าจะสร้างเป็นวิดีโอสั้นก็คือเอ่อสร้าง short ก็ได้นะครับ จะถ่ายทอดสดก็ได้ หรือว่าจะสร้างโพสต์นะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนตอนนี้จะแนะนำวิธีการอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็สามารถเลือกคลิปวิดีโอนะครับที่มีอยู่ใน ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็สามารถ อัปโหลดได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกถัดไป แล้วก็คลิกถัดไปด้านบนนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ในหน้ารายละเอียดนะครับ ก็สามารถใส่ ชื่อ คลิปวิดีโอนะครับ ใส่หัวข้อของคลิปวิดีโอได้นะครับ ต้องการจะตั้งเป็นชื่ออะไรนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีในส่วนของ เอ่อ การอัปโหลดนะครับ ต้องการอัปโหลดแบบไหนนะครับ ก็สามารถ ตั้งค่าได้เลยนะครับ อัปโหลดเป็นสาธารณะเลยไหม หรือว่าจะตั้งเป็นส่วนตัวก่อนก็ได้ ในส่วนของ ระดับการแชร์ตรงนี้เห็นไหมทุกคนสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ หลังจากที่เราทำการ อัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของด้านล่าง ในส่วนของคลังวิดีโอลองคลิกเข้าไปดูก่อน แล้วก็เข้าไปในส่วนของ วิดีโอของคุณ เราก็จะเห็นในส่วนของคลิปวิดีโอที่เราทำการอัปโหลดลงในช่องนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของเวลาที่เหลือนะครับ ที่ทาง ระบบทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอให้เรานะครับ ในระหว่างนี้เราก็แค่รอนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของการติดตั้งแอปเพิ่มเติมของ เอ่อการจัดการคลิปวิดีโอนะครับ แนะนำให้ทุกคนติดตั้งอีกหนึ่งแอปพลิเคชันก็คือ แอป YouTube Studio นะครับ ก็ทุกคนไปติดตั้งได้ในส่วนของเปิด Play Store ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาด้านบนนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า YouTube Studio นะครับ แล้วก็ทำการ เข้าไปในส่วนของติดตั้งแอปพลิเคชัน YouTube Studio นะครับ แบบนี้เลยทำการติดตั้ง หลังจากติดตั้ง YouTube Studio เสร็จทำการเปิดขึ้นมา แล้วก็ทำการเชื่อมกับ บัญชีของ YouTube นะครับ ในช่อง YouTube ของเราที่เราทำการอัปโหลด คลิปวิดีโอเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมา ก็ถ้าใครมีหลายช่องมันอาจจะมีให้เราเลือกช่องก่อนนะครับ แล้วก็คลิกเริ่มต้นใช้งานด้านล่าง วิธีการเข้าไปเช็คในส่วนของ คลิปวิดีโอที่เราทำการอัปโหลดเมื่อกี้นะครับสามารถเข้าไปดูในส่วนของเนื้อหาได้ ก็สามารถไปแก้ไข คลิปวิดีโอต่างๆนะครับถ้าเป็นวิดีโอสั้นนะครับเราจะต้องเลือกในส่วนของในเท็บวิดีโอสั้นก่อน เราก็จะเห็นคลิปวิดีโอขึ้นมาเห็นไหมก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการ คลิกที่รูปดินสอนะครับเพื่อทำการ แก้ไข นะครับเพื่อทำการแก้ไขในส่วนของ รายละเอียดต่างๆสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับคำอธิบายต่างๆสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ แล้วก็ระดับการแชร์ต่างๆสามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ใส่แท็กด้านล่างตรงนี้นะสามารถใส่แท็กได้นะครับ ถ้าเป็นคลิปยาวนะทุกคนสามารถใส่ภาพหน้าปกได้นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น วิธีการสร้างช่อง YouTube นะครับง่ายๆเลยทุกคนก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามล่าง